หัวข้อ Info นะครับ จัดแสดงข่าวสารเกี่ยวกับหุ้นและบทวิเคราะห์ต่างๆของ เค จี ไอ ในหน้า News จะเป็นข่าวหุ้นนะครับ ภาพรวมดัชนีต่างประเทศ และข่าวเศรษฐกิจ สามารถแสดงข่าวได้ตามต้องการ โดยคัดกรองเฉพาะข่าวสารที่ต้องการ โดยกดไปที่ Filter นะครับ Language จะเป็นการเลือกภาษานะครับ ซึ่งจะแสดงเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ News Source นะครับ เลือกแสดงแหล่งที่มาของข่าวนะครับ Start Date นะครับ เลือกวันที่เริ่มต้นค้นหาข่าวนะครับ End Date นะครับ เลือกวันที่สิ้นสุดที่ต้องการค้นหาข่าวนะครับ Keyword นะครับ ค้นหาคำสำคัญที่ต้องการ เช่นใส่ชื่อหุ้นนะครับ ยกตัวอย่างเป็น พี ที ที นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วกด Search ในหน้านี้ก็จะค้นหาข่าวหุ้นที่เกี่ยวกับ พี ที ที ขึ้นมานะครับ เมื่อแตะที่หัวข้อข่าวนะครับ จะเปิดไปยังหน้าข่าว หากมีไฟล์แนบสามารถแตะที่ไอคอนที่ปรากฏขึ้น เพื่อเปิดไฟล์แนบได้นะครับ จากหน้าข่าวกดปุ่ม back นะครับ เพื่อกลับมายังหน้าหัวข้ออื่นๆนะครับ สามารถล้างฟิลเตอร์ได้โดยกดที่ฟิลเตอร์อีกครั้งนะครับ สามารถเลื่อนไปทางด้านบนนะครับ เพื่อเปลี่ยนหน้าเป็นหน้าถัดไปได้นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ กดที่ทางด้านขวาบนนะครับ ที่เป็นตัวเลข กด next จะเป็นการไปยังหน้าถัดไปนะครับ หรือกด previous นะครับ จะเป็นการกลับหน้าก่อนหน้านะครับ หรือสามารถเลือกหน้าที่ต้องการไปได้เลยครับ ในหน้าของ Research นะครับ เป็นหน้าต่างแสดงบทวิเคราะห์ของ เค จี ไอ ซึ่งสามารถเลือกหัวข้อบทวิเคราะห์ได้ทั้งหมด แปด หัวข้อนะครับ โดยเลือกทางด้านซ้ายมือด้านบนนะครับ KGI Overview นะครับ จะเป็นภาพรวมตลาด จะแสดงทุกหัวข้อรวมกันทั้งหมดนะครับ Daily Navigator นะครับ จะเป็นบทวิเคราะห์รายวัน Strategy and Economic นะครับ จะเป็นกลยุทธ์การลงทุนและข่าวเศรษฐกิจ Stock Highlight นะครับ เป็นหุ้นเด่น Technical Snapshot นะครับ บทวิเคราะห์ทางเทคนิค Market Statistics นะครับ สถิติตลาดหุ้น Derivative Strategy นะครับ กลยุทธ์ลงทุนอนุพันธ์ Advisor Corner ทิศทางตลาดหุ้นนะครับ สามารถคัดกรองเพื่อแสดงผลเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้นะครับ โดยเลือกที่ปุ่ม Filter นะครับ เลือกเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับ บทวิเคราะห์จะปรากฏเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หากต้องการยกเลิกฟิลเตอร์นะครับ ให้กดที่ปุ่มฟิลเตอร์อีกครั้งนะครับ เมื่อกดที่หัวข้อบทวิเคราะห์นะครับ จะทำการเปิดหรือดาวน์โหลดเอกสารบทวิเคราะห์เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ